เอาลุง สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมยังยังเป็นหนุ่มอยู่เลยครับผมเป็นผู้ใหญ่บ้านแถวนี้ครับผม
ลุง โอ้ลุงผู้ใหญ่เหรอครับเอาไปไหนมาครับเนี่ย
ครับผม ทำปืนยาวหายครับ ไม่รู้วางไว้ไหนแล้วก็เลยแวะช่วยลูกบ้านเขาลูกบ้านเขาส้วมเต็มช่วยเขาสูบมา
รถผมเสียครับลุง
ดีว่าผมเนี่ยเรียนช่างมาก่อนแล้วครับเนี่ย
ครับเพราะผมไปหาแม่มาผมก็ยังไม่เป็นไรนะ
ครับ
แม่ผมก็สบายดีพอขับไปขับมาแล้วก็ไปรับเขา
ครับ
ก็มามาถึงนี่ก็เสียพอดีเลยครับลุงครับ
งานผู้ใหญ่เป็นช่างใช่ไหมคะ
ผมเป็นช่างครับ
ชช่างอะไรคะ
ช่างมันครับ
อีกนานนะครับลุงครับ เอา ลุงไปแล้วป่ะลุง
วิงูพี่
งูกัด
วิ
โอ้ย
ในรถพี่มีงู
งูกัดผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่รู้งูอะไรเงียบเงียบเงียบ
ครับ
ไม่ใช่งูเห่า
ทำไมอ่ะ
ถ้างูเห่ามันต้องเห่าดังแล้วล่ะ
ลุงปวดป่ะลุง
ปวดปวดเนี่ยเขาบอกว่าถ้างูกัดแล้วอย่าอย่าทำให้เหงื่อตกอย่าทำให้เหนื่อยอ่าพออ่าได้ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวลิโอ้นี่พ่อผมเคยบอกไว้ เดี๋ยวมันจะแล่นเข้าสู่หัวใจ
ครับผม
รัดกันไว้เลย ใช่ได้ โอเคไหมลุงโอเคนะ
ไม่ไม่ปวดแขนมันรู้สึกว่าหายใจไม่ออก
ไม่น่าเลยนะลุงเนาะ
อะไรครับเนี่ย
ไส้ไก่ ผมบอกแล้วอย่าให้ผมคิดได้
แล้วมัวแต่เล่นมุกผมจะตายกัน
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเจอลูกบ้านผมจะบอกครับเดี๋ยวผมผมไปไปอนามัยก่อน
ลงไปหาไปหาหมอนะลุงนะ
ครับผม
ลุงลุงอย่าอย่าลุงลุง
ครับ
อย่าหลับนะลุง ลุงอย่าหลับนะลุง
เออต้องไปทางลัดแล้วจะจะขึ้นเขามาเลยครับผม
ไปเลยลุงไปเลย
ฮัลโหล นี่รถจะไม่เสร็จเลยเนี่ย
แม่วันนี้มันมันขยันนะวันนี้นะ
ตัวนี้มานะจริงๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกลุงถือว่าช่วยสังคม จะเสียแขนเสียขาไม่ได้หรอกอันนี้ก็ซ่อมกันเองแล้วกันนะ
ครับ
ลุงไม่ช่วยแล้ว
เอางี้ก่อนลุง
ฮะ
ลุงมานี่เลย ลุงมานี่ลุงเดี๋ยว ลุงลาออกจากผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมาอยู่กับผมดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ผมให้เงินอย่างงามเลย
เฮ้ย
จริงลุง
ไม่ต้องให้เงินหรอกซื้อขาเทียมแขนเทียมให้ลุงได้ไหมล่ะ
สบายลุงอย่าว่าแต่ขาเทียมแขนเทียมเลยดาวเทียม ผมก็จะซื้อให้
เฮ้ยแต่ขอนะจะให้ลุงช่วยไอ้หนูต้องเป็นฝ่ายถูกนะ ถ้าผิดแล้วลุงไม่ช่วยนะ
นี่แฟนผมป่ะลุง
อ้าวก็ใช่นะสิ
ไอ้นี่มันจะเป็นชู้กับแฟนผม
อ้าว
เห็นไหมมันไม่มีศีลธรรมนะลุงถ้าเองยังไม่ยอมไปแล้วก็ฉันจะให้ลุงจัดการให้ ให้แกได้สาสมใจ
ก็เอาเมียผมกลับคืนมาดิ
ลุงคนเนี้ย เป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่ แล้วก็เป็นคนที่สู้คน ต่อให้เอง ทำลุงก่อน เองก็จะต้องตาย
ได้
เองรู้พิษสองลุงน้อยไป
ลุงไม่ใช่เรื่องของลุง
ออกไปซะ ออกไปซะ
ไปซะ
ลุงเป็นไงลุง ลุงเป็นไง
ลุง อ่ะ
อย่างนี้มันเอาไว้ไม่ได้นะลุง
โอ้
ลุง
ลุงว่า ลุงว่าลุงเดี๋ยว
ต้องจัดการมันจัดการมันด้วย
ลุงว่า
ลุง ลุกขึ้นลุง
ลุงไง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมือมือกูโผล่
ลุง อย่างนี้
ไอ้หนูเอ้ย ไอ้หนูฟังลุงหน่อยหนู หนูเอ้ย เอาไปว่าเหตุการณ์วันนี้เราลืมลืมกันซะ ลุงไม่ขอยุ่งกับใครแล้ว
อย่าลุงลุงขี่หลังเสือละลุงลุงลงลงไม่ได้ละ
โอ้ ให้เสือมันกัดลุงให้ตายลูก
อีกกระบอกหนึ่ง
ใจเย็นลูก ลุงลุง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลงก่อน รองเท้ามันหนีบ ลุงไม่น่าเดินไปให้โดนอีกดอกนึงเลย ลุงรู้ตัวว่าลุงทำไมไม่ได้